ชมนะอ่ะ
ค่ะ
พูดถึงคำนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ
เออ
คำนี้เป็นคำที่ไม่เกินจริงนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวสวยอย่างน้องน้ำฟ้าหรือที่เรารู้จักกันดีในบทของแม่บุญปลูกจากเรื่องกรงกรรมไงจำกันได้ไหมคะ
ค่ะ อา อืม
ล่าสุดเนี่ยน้องถึงกับเอ่ยปากว่าตอนนี้พี่จ๋าที่พึ่งทางใจหนูคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอลี่
โอ้
น้ำฟ้าเล่าให้น้องส้มโอบันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าจริงๆแล้วการทำงานในวงการบันเทิงนอกจากความสามารถของตัวเองแล้ว
ค่ะ
มันก็ต้องมีการพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยอีกทางนึงซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าตัวน้ำฟ้าเองเนี่ยเขาก็เป็นสายมูอยู่พอสมควรนะคะเคยเดินทางไปไหว้พญานาคบ้างล่ะองค์พระพิฆเนศบ้างล่ะนี่ล่าสุดไปไหว้พระตรีมูรติด้วยนะคะ
ค่ะ
และทุกครั้งที่ไปขอพรหรือว่าไปมูก็จะขอแต่เรื่องงานอย่างเดียวจนทำให้ทุกวันนี้โอ้ยน้องมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยน้ำฟ้าบอกว่าขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะพี่ส่วนตัวเนี่ยไหว้แล้วมันสบายใจเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจอีกอย่างหนึ่งอะ
ค่ะ
ลองไปฟังเสียงสาวสวยกันหน่อยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าก็เชื่ออยู่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วหนูก็เป็นสายมูระดับหนึ่งเลยค่ะ ใช่ก็มีได้ไปไหว้องค์พระพิฆเนศพญานาคด้วยค่ะว่าการทำงานในตรงนี้ค่ะวงการบันเทิง เราก็ต้องพึ่งทั้งความสามารถแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องการมูเรื่องแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยค่ะ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆ ความสบายใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ จริงๆหนูว่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าถ้าเราไหว้แล้วเรารู้สึกว่าสบายใจหนูว่าขอพรไว้ก็ไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วค่ะ
ก็จริงอย่างที่น้องน้ำฟ้าว่าไว้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราสบายใจก็ทำไปสิไม่ได้มีอะไรเสียหาย
อืมค่ะ อืม ใช่นะคะ